안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่สี่ทุ่มที่ผ่านมาเนี่ยจู่ๆนะครับก็มีรูปปล่อยออกมานั่นเอง เป็นการนับถอยหลังนะครับ ประกาศ Pre-Debut Song Release นั่นเองนะครับ เป็นเพลง Pre-Debut ของสาวๆ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คน มีชื่อเพลงว่า Dream นั่นเองนะครับ ความฝันนี้ของ เจ็ด สาว BABYMONSTER กำลังจะถูกถ่ายทอดออกมา ให้พวกเราเนี่ยได้รับฟังกันนะครับ ในวันที่ สิบสี่ เดือนนี้นั่นเอง ซึ่งก็คือวันอาทิตย์ที่ใกล้จะถึงนั่นเอง ลงนะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืนตรงของทางเกาหลีใต้ หรือว่าจะเป็นวันที่ สิบสาม ตอน สี่ ทุ่มตรงของบ้านเรา อย่าสับสนเวลากันเด็ดขาดนะครับ เที่ยงคืนของวันที่ สิบสี่ นะครับ ก็คือ สี่ ทุ่มของวันที่ สิบสาม บ้านเรานั่นเอง เพลง Dream นี้เนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่เรานั้นได้ฟังกันแบบเล็กๆ สั้นๆนะครับ ในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอ BABYMONSTER ที่ป่ายางเนี่ยเขาได้มาสปอยไว้ ซึ่งนี่ก็คือเพลงที่มีชื่อว่า Wake Me Up นั่นเองนะครับ ที่แฟนๆเนี่ยตั้งชื่อกันเอาไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าเพลงจะเป็นยังไง จะได้เดบิวต์กี่คนในตอนแรก แต่ว่าวันนี้นะครับ ฝันเป็นจริงแล้ว ฝันของ BABYMONSTER ทั้ง เจ็ด คนก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน และฝันของแฟนๆเนี่ยก็เป็นจริงเช่นเดียวกันด้วย Dream ของเด็กๆเบมอนและ Dream ของแฟนๆนะครับจะถูกถ่ายทอดรวมกันมาในเพลงนี้ Wake Me Up ไม่ใช่ชื่อเพลงแล้วนะครับ ประกาศอย่างเป็นทางการจริงจังเลยก็คือเพลง Dream Pre-Debut Song Release นะครับ YouTube Only เท่านั้นด้วย เที่ยงคืนตรงเจอกันแน่นอนนะครับของวันที่ สิบสี่ ก็คือวันที่ สิบสาม สี่ทุ่มมาเร็วมากๆเลยนะครับ ป่าหยางเขาก็ได้บอกไว้ว่าการเดบิวต์ของ BABYMONSTER นั้นจะรีบทำจะเร่งทำให้เร็วที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนจะได้ไม่ต้องรอคอยกันนาน พูดจบปุ๊บเนี่ยป่าหยางปล่อยมาเลยนะครับเพลง Pre-Debut มารอฟังกันนะครับ ใครตื่นเต้นกันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้ในตอนนี้เนี่ยจากที่เมื่อวานก็กระหึ่มโซเชียลเต็มไปแล้ว วันนี้ยังมาสานต่ออีกนะครับ แฟนๆไม่ได้หลับได้นอนกันเลย ออกมาพูดถึงแล้วก็รอคอยเพลง Dream กันเต็มที่ พรุ่งนี้เราจะได้ฟังกันแล้วนะครับ ทุกคนตื่นเต้นมากๆเลย ยังไงมารอฟังกันพร้อมๆกันนะครับรอดูเตรียมรอฟังเพลงแรกของ BABYMONSTER ที่เป็นเพลงของวงเองกันนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง